พิทยาคม และจุดที่เป็นย่านเศรษฐกิจและย่านสถานศึกษาแห่งนี้ อีกไม่กี่นาทีทัน Kick off นะคะรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามไปพร้อมๆกันเนยนะคะ ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุทางข้าม
ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทที่เคารพ กับผมในนามตัวแทนภาคีเครือข่าย Kick off การรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้าม และสวมหมวกนิรภัย 100% ของจังหวัดชัยนาทในวันนี้ สืบเนื่องจากกรณีรถจักรยานยนต์ชนคนทางข้าม ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 กุมภาพันธ์ 2500 สถานศึกษาและสถานพยาบาล ประกอบกับหน่วยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดชัยนาทจึงได้บูรณาการหน่วยงาน
รองผู้ว่าราชการจังหวัด ชัยนาทท่านรัฐมนตรีมนตรีวัฒน์ ร่วมใจกันมาระลึกถึงนะครับเหตุการณ์สำคัญเมื่อวันที่ 21 มกราคมนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับ ซึ่งมีเหตุการณ์ เกิดจากนะครับการไม่ระมัดระวังแล้วก็ไม่รับเหตุให้มีอุบัติเหตุทำให้บุคลากรที่ทรงคุณค่าความเชี่ยวชาญเรื่อง การผ่าตัดตารักษาตานะครับ เลยเป็นเหตุ ประเทศไทยเราเองนะครับ บางครั้งในความที่เราเป็นคนไทยนะครับ อาจจะมีในสังคมไทยในหลาย ๆ ที่เนี่ยโดยเฉพาะในเมืองหลวงนะครับ การข้ามทางม้าลายเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับ เพราะว่ารวมถึงเทศบาลเมืองแล้วก็ ทุกองค์กรนะครับ ต้องมาช่วยกันนะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สร้างความตระหนักรู้ สร้างความเอาใจใส่ไว้นะครับ ขณะเดียวกันนะครับทางคปภ.ก็นะครับจัดหาหมวกนิรภัยเอามาช่วยนะถนนเส้นนะครับ ถนนพรหมประเสริฐเนี่ยจะเป็นเส้นหลักนะครับ บ้านเมือง เราต้องปกปักรักษาเขาวันนี้นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองก็ โรงเรียนชัยนาทพิทยาคมครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ ที่จะให้เราช่วยกันรณรงค์นะครับเพราะเป็นจุดเด่นที่สุดของจังหวัดเราก็อยู่ตรงนี้แหละนะครับ เป็นจุดที่น้องๆนักเรียนต้องมาเรียนจำนวนมาก ขอบคุณทุกส่วนราชการนะครับ ขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเมืองชัยนาทนะครับ
จังหวัดชัยนาทนะคะ และท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นผู้รับมอบหมวกนิรภัยรถใช้ถนนต่อไปค่ะ
หามาไว้เลยครับได้มาจากไหนเนี่ย
ค่ะขอบคุณ
นะครับ สวมเนาะ กระดาษใส่ไหม ใส่ไม่ได้นะ เอานะเป็นตัวอย่างให้เขานะเราเป็นนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคชัยนาทนะ สวมใส่นะเวลาขับรถนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นว่าเดี๋ยวมารับหมวกกันน็อกเนี่ย
เก็บมาสต็อกมาทำที่แรกว่าเด็กนักเรียนนะเนี่ย
ไปด้วยนะครับเวลา ขับขี่
เดินนำหน้าน้องๆเดินนำหน้านะคะ ชัยนาทท่านขนส่งจังหวัดนะคะ ท่านปลัดจังหวัดเช่นสารนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะก็จะทำการเยี่ยมชมนิทรรศการและ มีสี ให้เด่นชัดชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้ถนนแล้วก็ผู้สัญจรไปมาในการให้ประชาชนทราบ
วิเคราะห์ รถ ใหญ่มากใหญ่มาก
ไปผ่านมา ก็สามารถมาช่วยพวกเรานะคะชาวชัยนาทร่วมกันแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นจุดย่านเศรษฐกิจย่านการศึกษานะคะที่
ขอบคุณนะทำทันพอดีเลย
พอไปคิดมา
ค่าใช้จ่าย
ตัวที่สวยนะ
เพ้นลาย
ภาพนี้มันก็จะออกมาไม่รู้
ตามนั้น
กำลังเขียนโครงการนักเรียนมันจะมีพวกคิดมากว่าอะไรมาโรงพยาบาลแล้วเข้ามา
มาทุกข์ร้อนกับโรงพยาบาล
อะไรอย่างเงี้ย